ไทยค่ะ
เรียนคณะครูและผู้ปกครองและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และสวัสดีค่ะ น้องๆเพื่อนๆน้องๆทุกคน กลุ่มโรงอาหาร 5 ดาว จะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหา นักเรียนไม่รักษาความสะอาดของโรงอาหาร เช่น พื้นสกปรก โต๊ะอาหารมีเศษอาหาร ไม่เก็บภาชนะที่ใส่อาหาร ล้างภาชนะไม่สะอาด นักเรียนบางคนไม่รู้หน้าที่ วัตถุประสงค์
1 เพื่อให้นักเรียนมีความรับผิดชอบมีวินัย 2 เพื่อให้นักเรียนมีจิตอาสาพัฒนาโรงอาหารให้สะอาด
สาเหตุของปัญหา
นักเรียนขาดความรับผิดชอบในการเก็บภาชนะ นักเรียนมีนิสัยมักง่าย นักเรียนขาดความมีวินัย
วิธีแก้ปัญหา เชิญชวนทุกคนรักษาความสะอาดโรงอาหาร โดยใช้กิจกรรมหน้าเสาธงและเสียงตามสาย 2. เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆและพาน้องๆทำทุกขั้นตอน 3. ตั้งเวรทำความสะอาดทุกวันและตรวจความเรียบร้อยหลังรับประทานอาหาร 4. รายงานผู้ไม่ทำตามระเบียบหน้าเสาธงและลงโทษ
หลักธรรม ความรับผิดชอบ จิตอาสา ความซื่อสัตย์ มีวินัย ตรงกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน
สรุปผลการดำเนินงาน โรงอาหารของเราสะอาดขึ้น ถาดสะอาดขึ้น ทุกคนมีความรับผิดชอบ จิตอาสา ความซื่อสัตย์ มีวินัย กลุ่มหนูขอจบการนำเสนอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ